ทำไมลอยยิ้มรอ ดาราตอแหล หักลาบละพ่อละกลาบแม่ ที่มา วันนี้มาใหม่อีกแล้ว ไม่รอยยิ้มรอดาราตอแหลหากลับละพ่อละกลับละแม่ที่มา ถ้าตอแหลวัยรุ่นว่าหุ่นดาราเล่นเอารุ่นปาละปังปึง หันหน้าอกอวบอ่อนหันละไอ้นั่นอวบอึมรับรองนะสะบึมทุกแบบอะทั้งเสียงทั้งสีหันละอีนี่มันแสบหันทั้งสวยละทั้งแซ่บสุดซึ้งนางกองขวัญใจหันแน่นไปทุกจอนางกองขวัญใจแน่นไปทุกจอนี่แหละสตอ ตัวตึง
โอ้โห เต็มคาราเบลเลยครับ
ขอบคุณค่ะ ไป Thank you ค่ะผัวค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สมาคมนางตอแหลแห่งประเทศไทยค่ะ
รับรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณบันดอมนางกงจุกรู ขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็เอ็นดูบ้านลมนะคะ ขอบคุณค่ะ นับวันก็จะเหมือนอย่างที่มันพูดจริงๆอะเนาะพี่เนาะ พองเอาพองเอา ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ โอ้เป็นตาหายเหนื่อยนอนได้รางวัลนี่ ขอบคุณค่ะ มันหมั่นเคี้ยวมากหนูแบ่งให้ไหมนมอ่ะพี่ สวัสดีคุณแม่น้ำหนึ่งพี่ฟิล์มนะคะแล้วก็คุณแม่เตือน ขอบคุณนะคะ
กลับขอบคุณทุกๆรางวัลน้ำใจกำลังใจที่มอบให้กับนางร้ายบ้านลมครับ
ขอบคุณค่ะ นี่ว่าหนูปากเหม็นหรือเปล่าให้ลูกอมเนี่ย ขอบคุณค่ะ โอ้ขอบคุณนะคะ ตันตันตัน จบแล้วแต่กูไม่จบเองแหละ สุขใดไหนจะเท่าสุขของเรายี่หวา คุณพ่อคุณแม่คะ เสด็จพ่อและเสด็จแม่ได้มั่นหมายกับราชโอรสต่างเมืองเอาไว้ให้นามว่าเสด็จพี่มัสวินดูสิดูมั่นหมายก็ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ตีนเท่าฟ้าหอยจนตอนนี้ เท่าฝ่ามือแล้วค่ะ เจ้าพี่ก็ไม่เห็นยกกองขันหมากมาสักทีวันนี้เป็นไงเป็นกันในเมื่อขันหมากไม่ยกมา เดี๋ยวฉันยี่หวา ยกไปเอง เจ้า ป้า เจ้า เฮ้ย เจ้า ขวัญใจมาแล้วแม่จ๋า วันทาลัทนาเวทีอายุย้ายอายุยาวยวจีชื่อเสียงพอมีนางกงราชสีมาเป็นนางกงเป็นนาโลกที่เกวะให้ท่านได้เฮกะได้มีเสียงค่ะ อายกย้ายอาศัยเอวไปมาอาฝากชื่อแม่จ๋านางกงชื่อว่าขวัญใจ ขวัญใจไปแล้วแม่จ๋า ช่วยเมตตาและอีสาวขวัญใจ ไม่แค่ตอนแรกเกินใครชีวิตนางลายอเลวได้ยิ้มยิ้มมากไม่แค่ลูกเขาผัวใครถ้าหากถูกใจจะพาไปถึงที่ บทบาทการแสดงเล่นดีปรบมือสักที อีกสักที ขอบคุณค่ะขอบคุณทันทีศรัทธา โอ โอโอ โอ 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 ตอนละ เฮ้ย คนมันลิ้นดีเนาะไปละเอ้าไป
น้องขวัญรางวัลหน้าเวทีหล่นครับ กราบขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ขอบคุณค่ะ ไป